อ๋อยาก็กินแล้ว <coughs> ครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นการบันทึกนะครับ เกี่ยวกับอาการไข้นะครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ พอดีว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการป่วยเนาะ เนื่องจากเป็นไข้หวัด เป็นไข้กันทั้งบ้านนะครับ เริ่มจากขออนุญาตดูในช่วง <coughs> วันเริ่มต้นก่อนนะครับ เริ่มที่ผ้าป่าวันที่สิบเนาะ วันที่สิบเดี๋ยวนะครับ วันที่สิบ ผมดูย้อนหลังก่อน วันที่สิบ มันจะมีคลิปที่ผมไปทำอ๋อนี่ไง เชิญชวนร่วมงานต้อนรับผ้าป่านะ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ ดูคลิปตัวนี้ มันจะเป็นเชิญชวนร่วมงานต้อนรับผ้าป่า นี่ครับ เป็นคลิปนี้ คลิปนี้ผมไปถ่ายตอนประมาณช่วงเช้า ตอนเช้าเนาะ ของวันอาทิตย์ อ๋อ เดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่งนะครับ มันกดข้ามยังไม่ได้นะครับ เนี่ย อันนี้ผม ผมไปถ่ายประมาณ เอ่อ แปดโมงหรือเจ็ดโมงนี่แหละ เขากำลังเตรียมไอ้ เตรียมงานกันอยู่นะครับ <coughs> เตรียมพื้นที่ครับ ประมาณนี้ เตรียมพื้นที่ แล้วก็จัดสถานที่เตรียม เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ โรงทานใช่ไหม โรงทาน จิตอาสาโรงทาน แล้วก็มีทำอาหารนะครับ กะว่าช่วงสายๆจะออกไปทำคลิป ตอนที่เขาทอดถวาย แต่ว่าพอกลับมาถึงบ้าน ปรากฏว่าลูกไม่สบาย อ่า ก็คือวันนั้นแม่เขาก็ทำความสะอาดบ้านด้วย ลูกมีฝุ่น อ่า เล่นอยู่ข้างล่างใช่ไหม เล่นอยู่ข้างล่าง ก็มีน้ำมูกไหลกระทันหัน แล้วก็เหมือนจะ เหมือนจะร้องไห้งอแงนะครับ งอแงก็เลยคิดว่าน่าจะแพ้ฝุ่น ตอนแรกคิดว่าแพ้ฝุ่น ก็ให้พักนะครับ ให้นอน แต่เหมือนเขาจะงอแงไม่หยุดนะครับ ช่วงสายประมาณสักสิบ สิบโมงเนาะ สิบโมง สิบโมงผมก็ไอ้พาลูก ตอนนั้นยาย ยายเข้ามาพอดีครับ ประมาณว่ายายว่าจะมาเอาของในบ้านนะครับ ช่วงนั้น มาเอาของในบ้านแล้วก็ เอ่อ ก็เลยชวนกันมาที่หมอมนัสนะครับ เดี๋ยวนะ ไปดูก่อน <coughs> วันที่สิบ อันนี้คือวันที่สิบเนาะ วันที่สิบ แป๊บหนึ่งนะครับ วันที่สิบ ประมาณนี้ อันนี้ผมมาหาหมอมนัสนะครับ อันนี้ได้ทำคลิปบันทึกไว้อยู่นะครับ เพราะว่ามาประมาณ เดี๋ยวดูเวลาก่อนครับ
อืมเย็นเนาะ ประมาณนี้ครับ
รายละเอียดมีไหม
ลูกสาว ไม่สบายเมื่อเช้าเนี่ย มอไอเป็นไข้สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้านะครับ
ข้อมูลอยู่นี่ วันที่สิบ ประมาณเที่ยงนะครับในวันอาทิตย์นี่มาประมาณเที่ยงเห็นไหมครับ
เป็นไข้สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ก็
ประมาณเที่ยง
สงสัยสงสัยว่ามันน่าจะเกิดจากฝุ่น เพราะว่า
อ่า
ไอ้เมื่อเช้าแม่เขาแม่เขาทำแม่เขาทำความสะอาด
โอเค อันนี้ได้มาหาหมอมนัสนะครับ ในวันที่สิบนะครับ แล้วก็รับยากลับไป ตอนนั้นยังไม่ ยังไม่ ยังไม่ได้สงสัยอะไรนะครับ เพราะว่า ไอ้ความหมายก็คือ แค่ลูก อ่า ลูกป่วย แต่ว่าหลังจากลูกป่วยเสร็จนะครับ วันที่สิบนะ ผมขอดูย้อนหลังก่อน สิบ แต่คุณตาเขาบอกว่าคุณตาก็ไม่สบายนะครับ ในช่วงวันที่สิบนี่แหละ แต่เป็นก่อนแล้ว ก่อนหน้านั้นนิดนึง แต่ว่าเริ่มไอเริ่มอะไรแล้ว เริ่มขั้นเนื้อขั้นตัวไม่สบาย แล้วก็ ก็ยังไปร่วมงานนะ เพราะเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ต้องไปช่วย วันที่สิบ ก็เลยคลาดไม่ได้ไปถ่ายทำนะครับ ไม่ได้ไปถ่ายคลิปต่อเนื่องของหมู่บ้านนะครับ ที่เป็นกิจกรรมนะครับ น่าจะเดี๋ยวผมขอขออนุญาตดูในคลิปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าวันที่สิบ ช่วงบ่ายก็เลยไม่ได้ไปถ่ายเกี่ยวกับทอดผ้าป่านี่ครับ วันที่สิบ สิบ สิบ อยู่ตรงนี้ ไม่ได้ไปทอดผ้าป่านะครับ ก็วันนั้นได้ยินข่าวว่าสนุกมากนะครับ ก็คนเยอะมาทั้งในอำเภอทั้งสสสสจนะครับ มาหมด แต่ว่าไม่ได้แวะไปเลยก็เสียดายอยู่ แล้วก็น่าจะอีกนานนะครับกว่าจะมีผ้าป่าแบบนี้ แต่ว่าก็เนื่องจากลูกไม่สบายก็เลยพาลูกไปหาหมอกลับมาอีกทีก็ประมาณบ่ายสองเนาะ บ่ายสองกลับมาก็มาพักผ่อน แล้วก็ทีนี้วันนั้น วันที่สิบ เอาวันอาทิตย์วันอาทิตย์ พอมาคืนวันจันทร์ไข้ก็ยังไม่ลดนะครับ สามสิบเก้า เพราะจำได้อยู่ว่าได้ เช็ดตัวก็ไม่หาย วันจันทร์ที่สิบเอ็ด วันนั้นลา ลา ลางาน เพื่ออยู่ดูแล้วก็เช็ดตัว อันในช่วง สิบเอ็ด นี่ไข้เริ่มลด ไข้เริ่มลด แต่ว่าก็เหมือนแม่บ้านเขาจะเริ่มมีอาการเหมือนกันนะครับ มีอาการเจ็บคอขั้นเนื้อขั้นตัวนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเมน เป็นไข้ทับฤดูหรือว่าเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ มันลูกดีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด วันที่ สิบสอง ก็มาทำงานปกติ เพราะคิดว่าน่าจะดีขึ้นแล้วก็ให้ยายดู แต่กลับกลายเป็นว่าแม่เขาเริ่มป่วยมากขึ้นนะครับ สิบสอง เดี๋ยวผมดูก่อน สิบสอง นะครับ สิบสอง อันนี้ป่วยนะครับ แม่ป่วย ลูก ก็ยังไม่หายนะครับ สิบสอง อ่า พอวันที่ สิบสาม ก็เป็นวันหยุดเนาะ วันหยุด วันหยุดนี้ก็ เหมือนจะได้กลับมาหาหมออีกครั้ง เพราะว่า ลูกไม่สบายยังไม่หายดีนะครับ วันที่ สิบสาม ช่วง กี่โมงวะ เหมือนกำลังเตรียมตัวจะออกมาหาหมอแล้ว ช่วงเย็น เออ จำได้แล้วช่วงเย็น เพราะช่วงเช้ายัง ยัง แม่บ้านเขาเจ็บคอเขาไลฟ์สด กินยาพวก อาปาเช่นะครับ ยัง ยังไม่หายนะครับ วันที่ สิบสาม ตอนเย็นค่ำๆ ลูกก็ไอก็ร้องงอแงไม่หาย เตรียมตัวจะมาหาหมอแล้วนะครับ ประมาณหกโมงเย็น แต่ทีนี้พอขับรถออกมาเขาก็เริ่ม กินนมได้ ก็เลยเปลี่ยนใจ ไม่เข้าเมืองนะครับ ก็ตีรถกลับ นะครับ ขี่รถไป บ้าน บ้านเอ้ย ขี่รถไปดอนมง แล้วไปบ้านฝางวนไปสองรอบนะครับ ดูว่า เขาจะดีขึ้นไหมนะครับ ก็ดีขึ้น กินนมได้นะครับ ก็เงียบไปหน่อย ไข้ก็ลด ก็กลับมานะครับ มาที่สิบ สิบสี่ ก็ดีขึ้นนิดหน่อยนะครับ สิบห้า เริ่มดีขึ้น สิบหก เริ่มหาย สิบเจ็ด ก็นี่คือลูกนะครับ อาการของลูก แต่ ในทางกลับกันนะครับ วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ย แม่เริ่มเป็นหนักนะครับ และผมก็เริ่ม เป็นไข้เอาตอนช่วงวันที่ สิบสี่ นะครับ วันพฤหัสวันศุกร์ ก็กลายเป็นว่ายายก็เป็นด้วยนะครับ ในช่วง สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ก็เป็นไข้ทั้งบ้านนะครับ ลูก เอ่อ น่าจะเริ่มจากตา ตาไอก่อน ตา ลูกแล้วก็ เอ่อ ลูกแล้วก็ แฟนแล้วก็แม่ยายนะครับ ก็เป็นทั้งบ้าน ประมาณวันศุกร์ ศุกร์ที่ สิบห้า นี่ก็พี่ชายแฟนมาอีกนะครับ ก็ สิบหก ให้พาไปตลาด พาไปตลาดเนาะ สิบหก พาไปตลาด ให้แกขับรถให้แล้วก็แฟนนั่งหน้า ก็น่าจะเริ่มที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่า ก็ มาวันที่ สิบห้า เนี่ยก็ยังดูแข็งแรงดีนะครับ สิบหก หลังจากเริ่มนะขับไปด้วยกันในรถนะครับ มีตา มียาย เอ้ย มียาย มีแฟน แล้วก็มีลูก แล้วก็มีแกขับให้ อันนี้อาการออกครับ ก็คือ วันที่ สิบหก ตอนเย็นแกป่วยเลยนะครับ สิบเจ็ด ก็หนักเลยครับ ก็กินยานอนสม สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ หนักครับ ยี่สิบเอ็ด เริ่มดีขึ้นประมาณช่วงวันที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ เริ่มดีขึ้น แต่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยหนักนะครับ นอนสมแล้วก็ไข้สูงนะครับ โอเค แล้วก็ตรวจ ตรวจ เอ ที เค เนาะ ใช้เครื่องตรวจ เอ ที เค วันที่ ยี่สิบ นะครับ ตอนเช้า เอ้ย ตอนเย็น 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 ตรวจเจอสองขีดนะครับ ก็สรุปว่าแกติดโควิด แล้วก็เพื่อนก็เลยไปดูเพื่อนบ้านอีกหลายคนนะครับ ในหมู่บ้านติดโควิดนะครับ นั่นสรุปว่า ช่วง ผ้าป่าเมื่อกี้นะครับ น่าจะเป็น ที่มาของโควิด วันที่วันอาทิตย์ที่สิบนะครับ ก็ในหมู่บ้านติดโควิด เท่าที่ดูก็ประมาณสาม สามบ้านนะครับ สามบ้าน มีอยู่สามบ้านนะครับ รวมถึง บ้านผมด้วยก็เป็นประมาณสี่บ้านนะครับ เอาเป็นว่าสรุปว่า ช่วงไข้เมื่อกี้นะครับ ช่วงสิบสี่ สิบ สิบ ช่วงวันที่สิบนะครับ ถึงวันที่ปัจจุบันเนี้ย ยี่สิบเอ็ด อยู่เนี่ย ก็คือคนที่เป็นไข้น่าจะติดโควิดกันทุกคนนะครับ แต่ว่าอาการรุนแรงต่างกันนะครับ โอเคนะครับ ถือว่าปีนี้เป็นปีที่ น่าจะ มีประสบการณ์การเป็นไข้หวัดที่เกี่ยวข้องกับโควิดนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวถ้ายังไง คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตเกี่ยวกับ อาการมันมีผลข้างเคียงอะไรไหมนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ก็ เริ่มที่จะหายบ้างแล้วนะครับ แต่โดยส่วนตัวของผมนะครับ มันจะมีเรื่องของเจ็บคอ แล้วก็เป็นแผลในปากด้วยนะครับ มีเหงือกบวมด้วย นะครับ ส่วนแฟนนี่ก็จะเป็นเรื่องของหายใจยากนะครับ แล้วก็เหนื่อย แล้วก็วิงเวียนนะครับ แกจะเจ็บคอเป็นหลักนะครับ อ่ะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ